เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่เก้า หลายปีมานี้ เขาไม่ได้อยู่ในเมืองหลวง อาจจะมีเรื่องมากมายที่เขายังรู้สถานการณ์ไม่รอบด้าน หรือว่าจัวหลิงกัวกงไปเกี่ยวข้องกับเรื่องร้ายแรงอันใดที่มิอาจรับมือได้ เลยจำเป็นต้องใช้ประโยชน์จากการแต่งงานนี้ จับเขาหมิงผิงหยวนมัดลงเรือลำเดียวกัน คนเป็นขุนนางไม่ว่าเรื่องใดก็สามารถโยงไปเกี่ยวกับราชสำนักได้พอเห็นว่าหมิงผิงหยวนมีสีหน้าหนักอึ้ง ไม่รู้ว่าคิดเตลิดเปิดเปิงไปถึงไหน หมิงฐานก็รีบพูดขึ้นอย่างสะอึกสะอื้นว่า จะจริงๆแล้วลูกรู้เจ้าค่ะ ว่าเหตุใดสกุลเหลียงถึงได้ทำเช่นนี้ นางเล่าเรื่องที่ได้ยินมาจากในห้องหนังสือของจวนชางกัวกงออกมาทั้งหมดอย่างละเอียดยิบ ลักลอบได้เสียกับญาติผู้น้องของตนเอง ซ้ำยังให้กำเนิดบุตรชายอายุสองขวบแล้ว ฟังจบความแตกตื่นตกใจของหมิงผิงยวนกับเผยซื่อ ก็แทบจะไม่อาจบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ หมิงผิงยวนเอ่ยว่า เรื่องใหญ่ถึงเพียงนี้ แล้วเหตุใดเจ้าถึงไม่รีบบอกตั้งแต่แรก หมิงฐานร้องไห้พลางหลุบตาเอ่ยลูกคิดว่าการมั่นหมายครั้งนี้มารดาบังเกิดเกล้าอุตส่าห์กำหนดให้ นอกจากนั้นก็ยังได้ยินว่าสกุลเหลียงของพวกเขาพอจะมีรากฐานในกรมปกครองอยู่พอสมควร ลูกไม่เข้าใจเรื่องในราชสำนัก จึงกลัวว่าหากล้มเลิกการมั่นหมายนี้แล้ว จะส่งผลกระทบต่อการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายท่านพ่อกลับมาเมืองหลวง สกุลเหลียงของพวกเขาเป็นใครมาจากไหน จะมากระทบการโยกย้ายเลื่อนตำแหน่งของบิดาได้ หมิงผิงยวนระเบิดโทสะดุจอัศนีบาท แม้แต่คำว่าบิดาก็หลุดโพล่งออกมาจากปาก ท่านพ่ออย่าได้โมโห จนเสียสุขภาพเลยเจ้าค่ะ ดูสิ ป่านนี้แล้วยังเป็นห่วง กลัวว่าเขาจะโมโห จนเสียสุขภาพอยู่อีก บุตรสาวของเขาสะโอดสะอง รู้วิชา เข้าใจขนบมารยาท อ่อนโยนสง่างาม ทั้งยังรู้จักเห็นแก่ส่วนรวม ยึดถือเอาความกตัญญูเป็นที่ตั้ง แทบจะเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของกุลสตรี ตระกูลมีชื่อเสียงยังหาตัวจับได้ยาก ไหนเลยจะยอมให้เจ้าเด็กโง่เง่าไร้คุณธรรมของสกุลเหลียง มาย่ำยีได้เพียงนี้ อาถานไม่ต้องกลัว เรื่องนี้พ่อจะจัดการให้เอง เพลิงโทสะในใจของหมิงถิงยวนลุกโชนถึงขีดสุด ไม่ทนรอแม้แต่เพียงชั่วครู่ พอพูดจบก็สะบัดแขนเสื้อ พุ่งปรีออกไปจากประตูทันที ท่านโห ท่านโห เผยซื่อเรียกเขาไว้ไม่ทัน นางรีบปลอบใจหมิงฐานด้วยซุ้มเสียงนุ่มละมุนว่า อาฐาน เรื่องนี้ท่านโหจะต้องจัดการให้แน่นอน แต่หุนหันพลันแล่นเช่นนี้ก็คงไม่ดี เจ้าไม่ต้องกังวลไป ให้สู้ซินกับรี่เออร์ปรนิบัติเจ้ากลับไปพักผ่อนก่อน ข้าจะไปพูดกับท่านโหสักประเดี๋ยว หมิงฐานเองก็คิดเช่นนี้ หยาดน้ำตาบนใบหน้านางยังไม่ทันแห้ง ก็พยักหน้าพลางเอ่ย ท่านแม่ ท่านต้องโน้มน้าวท่านพ่อให้ได้นะเจ้าคะ เผยซื่อมิได้พูดอันใดมาก เพียงรีบเร่งไล่ตามออกไปโดยเร็ว สู้ซินกับรี่เออร์ฟังเสียงร้องไห้เสียงตวาดอยู่นอกเรือนมาพักใหญ่ ในใจจึงอดเป็นห่วงเป็นใยไม่ได้ พอได้รับคำสั่งจากเผยซื่อ ก็รีบเร่งวิ่งเข้าไปในห้องทันที คุณหนู คุณหนูเจ้าคะ คุณหนูไม่ สู้ซินยังไม่ทันพูดจบ ก็หยุดชะงักอยู่กับที่ในทันใด ภายในห้องเงียบสงัด อาหารรสเลิศเต็มโต๊ะกว่าครึ่ง ยังไม่ถูกแตะต้อง คุณหนูของนางนั่งอยู่ข้างโต๊ะ ใช้มือพัดดวงตาไปพลาง รินน้ำชาให้ตนเองอย่างเนิบช้าไปพลาง ไม่เป็นไรนะเจ้าคะ สู้ซินพูดครึ่งประโยคหลังจบอย่างไม่รู้ตัว หมิงฐานเอ่ยตอบไม่เป็นไรมากหรอก แค่ผ้าเช็ดหน้าที่เจ้าจุ่มน้ำกระเทียม กลิ่นแสบฉุนไปสักหน่อย เมื่อหมิงฐานแสดงละครฉากใหญ่นี้จบ สิ่งที่ทำได้ต่อจากนี้ก็คือ อยู่เฉยๆรอคอยข่าวดี อีกด้านหนึ่ง หมิงถิงหยวนรีบเดินปรี่ออกจากประตู เผยซื่อก็ไล่ตามไปอย่างรีบร้อนลนลาน ยกเหตุผลมาพูดเกลี้ยกล่อมเขา โน้มน้าวหมิงถิงยวนที่เกือบจะพุ่งพรวดตรงไปยังจวนหลิงกัวกงเอาไว้ได้ในที่สุด เขานึกถึงจดหมายที่เขียนบอกไว้ว่าสองพี่น้องคู่นั้นถูกพาตัวกลับมาเมืองหลวงแล้ว สามารถไปสอบสวนต่อหน้าได้ทุกเมื่อ เผยซื่อจึงสั่งให้คนตระเตรียมรถม้า คิดจะแวะไปที่จวนชางกัวกงกับหมิงถิงหยวนสักครา การไปเยือนจวนชางกัวกงในครั้งนี้ ประการแรกแน่นอนว่าต้องการไปเจอสองพี่น้องคู่นั้น ทำความเข้าใจต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวทั้งหมดด้วยตนเอง ประการที่สอง ชางกัวกงไปจิ้งยวน เป็นลุงแท้ๆของหมิงฐาน การแต่งงานนี้ไปซื่อน้องสาวของเขาเป็นผู้กำหนดไว้เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าหากได้หารือเรื่องการถอนมั่นกับเขาก่อน ก็ยิ่งแสดงออกถึงมิตรภาพระหว่างทั้งสองจวนได้มากขึ้น เรื่องที่จวนจิ้งอันโหวางแผนจะถอนมั่น จวนหลิงกัวกงยังคงไม่รู้เรื่องราวแม้แต่น้อย แต่พอได้ข่าวว่าจิ้งอันโหเดินทางกลับเมืองหลวงแล้ว หลี่ซื่อหูหยินของหลิงกัวกงย่อมรู้ดีว่าความลับไม่มีในโลก ถ้าหากอยากจะรักษาการแต่งงานครั้งนี้เอาไว้ เรื่องในจวนตนเองก็จะถ่วงเวลาเอาไว้ไม่ได้อีกต่อไป นางสั่งให้บ่าวรับใช้จัดเก็บสัมภาระตระเตรียมรถม้าตั้งแต่เช้าตรู่อย่างไม่บอกกล่าวล่วงหน้า เตรียมตัวจะส่งคนออกไปจากเมืองหลวง เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว จูเอ๋อไม่ใช่ว่าป้าไม่สงสารเจ้า ป้ากับญาติผู้พี่เจ้าก็คิดหาวิธีมากมาย เพียงแต่หลี่ซื่อมองสตรีที่เดินร้องไห้เข้ามาในห้องของตน และยามนี้ตัวอ่อนเปลี้ยทรุดนั่งลงกับพื้นไปแล้ว เอ่ยด้วยความสงสารเวทนา เจ้าพาหมิ่นเกอเอ๋อไปอยู่ที่ลี่โจวสักระยะหนึ่งก่อน รอให้คุณหนูสกุลหมิงแต่งเข้าจวนมาแล้ว สองสามีภรรยาเริ่มมีความรักความผูกพันกัน แล้วค่อยบอกเรื่องของเจ้ากับหมิ่นเกอเอ๋อให้นางได้รู้ เดี๋ยวก็มีโอกาสให้ปรึกษาหารือกันเองนั่นล่ะ รอจนเริ่มมีความรักใคร่ผูกพัน ทางคุณหนูสกุลหมิงผู้นั้นจะยอมให้รับอนุภรรยาหรือเจ้าคะ สตรีที่ถูกเรียกว่าจูเอ๋อ น้ำตาไหลอาบแก้มไม่ยอมหยุด เมื่อมีภรรยาคนงามอยู่ในอ้อมกอด พอถึงยามนั้น ญาติผู้พี่มีหรือจะจำจูเอ๋อได้ จะเป็นไปได้อย่างไร เหลียงจื่อเสวียนรีบลุกพรวดขึ้นมา หลี่ซื่อตวัดสายตามองเขาปราดหนึ่ง บอกเป็นในให้เขาหุบปาก ต่อมาก็หันไปหาจูเอ๋อ เอ่ยเสียงแผ่วเบาว่า หมิ่นเกอเอ๋อเป็นบุตรชายคนโตของญาติผู้พี่เจ้า แล้วเจ้าก็เป็นมารดาผู้ให้กำเนิดหมิ่นเกอเอ๋อ เขาจะจำเจ้าไม่ได้ได้อย่างไร ที่ต้องจัดการเช่นนี้ ทั้งหมดก็เพื่ออนาคตของญาติผู้พี่เจ้า อนาคตของญาติผู้พี่เจ้า ก็คืออนาคตของหมิ่นเกอเอ๋อ หลักเหตุผลง่ายๆเช่นนี้ เจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือพอฟังถึงตรงนี้ จูเอ๋อก็หยุดร้องไห้ มองไปทางหลี่ซื่อ ด้วยแววตาวาววับไปด้วยหยาดน้ำตา เอาล่ะ ป้าได้จัดเตรียมที่พักที่ลี่โจวเอาไว้ให้เจ้าเรียบร้อยแล้ว เจ้าก็พำนักอย่างสบายใจเถิด พอถึงตอนนั้น ญาติผู้พี่ของเจ้าจะรับพวกเจ้าสองแม่ลูกกลับเมืองหลวงอย่างมีหน้ามีตาเอง จูเอ๋อยังคิดจะเรียกร้องอะไรบางอย่างอีก ทว่าหลี่ซื่อกลับหลุบตาทั้งสองข้างลง ยกถ้วยชาขึ้นมา แสดงออกชัดเจนว่าการสนทนาสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ ไม่ยินดีจะเจรจาอันใดอีก บ่าวรับใช้ซึ่งยืนรออยู่อีกด้านเห็นดังนั้น ก็เดินเข้าไปจับตัวจูเอ๋อเอาไว้ หนึ่งคนกดหนึ่งข้าง จากนั้นก็กึ่งดึงกึ่งลากพาตัวนางออกไป ญาติผู้พี่ ญาติผู้พี่ จูเอ๋อมองไปทางเหลียงจื่อเซวียนด้วยความอาลัยอาวรณ์ซ้ำยังตะโกนเรียกเขาไม่หยุด เหลียงจื่อเซวียนทนดูไม่ไหว ไม่ว่าอย่างไร ทั้งสองก็รักใคร่ลึกซึ้ง ร่วมเรียงเคียงหมอนด้วยกันมานาน พอจูเอ๋อออกไปจากเรือนแล้ว เขาก็อดพูดขอความเมตตามิได้ ท่านแม่ เรื่องนี้ไม่มีหนทางให้ไกล่เกลี่ยเลยหรือ ญาติผู้น้องนาง ก็เพราะผลกรรมที่เจ้าก่อนั่นล่ะ หลี่ซื่อวางถ้วยชาลงอย่างรุนแรง ตะคอกด้วยน้ำเสียงดุดันว่า เจ้าเองก็ไสหัวกลับไป เรียกสติตนเองกลับมาเสีย อย่ามาเกะกะขวางหูขวางตาข้า อยู่ข้างนอก เหลียงจื่อเซวียนเป็นคุณชายสูงศักดิ์สง่างาม แต่ยามอยู่ในจวน เขากลับไม่กล้าโต้แย้งมารดาแม้แต่ครึ่งคำ เพียงตวาดเขาสักหน่อย เขาก็ตกใจกลัว จนรีบคารวะลวกๆ แล้วผลุนผลันออกไปทันที หลี่ซื่อจ้องมองแผ่นหลังของเหลียงจื่อเซวียน จากนั้นก็หลับตาลง ปวดเสียนเวียนเกล้าเป็นที่สุด ในบรรดาฮูหยินทั้งหลาย นางได้ชื่อว่าเป็นคนที่ทำอะไรเด็ดขาดเฉียบคมยิ่ง ก่อนจะเริ่มงานเลี้ยงที่วังหลวงในวันนั้น นางกำลังครุ่นคิดอยู่พอดี ว่าจะแต่งอาถรรพ์แห่งสกุลหมิงกลับจวนอย่างราบรื่นอย่างไรดี ตอนออกจากวัง นางเห็นไกลๆว่าหมิงฐานไม่ได้ขึ้นรถม้าของจวนจิ้งอันโห แต่เดินทางกลับออกไป พร้อมกับไปหมินมิน ในใจจึงผุดแผนการขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นางสั่งให้คนแอบตามไปห่างๆ จากนั้นก็กลับจวนไปอธิบายให้เหลียงจื่อเซวียนฟังว่าการแต่งงานครั้งนี้มีความสำคัญเพียงไร และฐานะของพวกเขาในตอนนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพียงใด จากนั้นบ่าวรับใช้ก็เข้ามารายงานว่าพอหมิงฐานกับไปหมินหมินออกไปจากหอทิงอุยก็ได้ไปที่ถนนริมน้ำหนานอี้นางจึงตัดสินใจอย่างรวดเร็วฉับไว วางแผนละครฉากช่วยคนตกน้ำออกมา หากเรื่องนี้สำเร็จอย่างที่นางวางแผนไว้ ก็จะยินดีเปรมปรีกันทั้งสองฝ่าย ทั้งไม่ทำให้เสียการแต่งงาน และยังสามารถใช้สิ่งนี้เป็นหมาก ให้พวกจูเอ๋อสองแม่ลูกอยู่ที่นี่ต่อไปได้ แต่ไหนเลยจะรู้ว่าบุตรชายของนางผู้นี้ มือไม่พายยังเอาเท้าราน้ำ ทำตามแผนการไม่สำเร็จราบรื่นก็แล้วไป ซ้ำยังต้องแบกหน้ารับว่าเป็นคนตกน้ำอีก แผนการไม่สำเร็จ มิหนำซ้ำ จิ้งอันโหยังกลับมารวดเร็วเช่นนี้ นางยังจะทำอันใดได้อีกเล่า ก็มีแต่ต้องใช้แผนสำรองนี้ ทำให้พวกจูเอ๋อสองแม่ลูกหายไปเท่านั้น นางอึดอัดคับข้องใจ จนกระทั่งถึงเวลาอาหารกลางวัน บ่าวรับใช้ก็มารายงานว่า หูหยิน คุณหนูญาติผู้น้องกับคุณชายน้อยออกจากเมืองหลวงไปแล้วเจ้าค่ะ ก้อนหินที่ลอยค้างเติ่งอยู่ในใจของหลี่ซื่อจึงวางลงได้ในที่สุด นางโบกมืออย่างเหนื่อยเพลียเล็กน้อย เป็นคำสั่งให้บ่าวรับใช้ออกไป คิดจะอยู่เงียบๆสักพัก ระยะทางจากเมืองหลวงถึงลี่โจวจะว่าไกลก็ไม่ไกล จะว่าใกล้ก็ไม่ใกล้ หากลงแส้ม้าเร็วเพียงสองวันก็เดินทางถึง ส่วนรถม้าอาจจะช้ากว่าสักหน่อย ต้องใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน นั่งรถม้าโครงเครงเมื่อยล้ามาตลอดเส้นทาง ยามนี้ได้ห่างออกจากความเจริญมั่งคั่งคึกคักของเมืองหลวงแล้ว ตั้งแต่รถม้าเดินทางออกจากเขตเมืองหลวง พวกบ่าวรับใช้ก็เริ่มเกียจคร้านจะปรนนิบัติรับใช้อย่างเห็นได้ชัด ความไม่พอใจในใจของจูเอ๋อก็ยิ่งทวีมากขึ้น แม่นาง วันนี้ก็พักแรมที่นี่เถิด ทางข้างหน้าไปลำบาก หากยังเดินทางต่อไป คงยากจะหาโรงเตี๊ยมได้ทันก่อนฟ้ามืด จูเอ๋อเลิกผ้าม่านรถม้าขึ้น มองสำรวจอยู่แวบหนึ่ง ก่อนขมวดคิ้วเอ่ยว่า ที่นี่ซอมซ่อถึงเพียงนี้ จะให้พักค้างแรมได้อย่างไร เหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดทั้งวัน พวกบ่าวรับใช้ไม่มีแก่ใจจะรับมือกับคุณหนูญาติผู้น้อง ที่ถึงแม้จะให้กำเนิดบุตร แต่ก็ถูกกำหนดให้แต่งเข้าจวนไม่ได้ผู้นี้อีกต่อไป จึงตอบกลับไปด้วยท่าทางรำคาญใจว่า หากท่านไม่พักก็เดินทางไปเองแล้วกัน เจ้าบ่าวรับใช้บิดขี้เกียจเล็กน้อย แล้วเดินเข้าโรงเตี๊ยมไป โดยไม่สนใจนางโดยสิ้นเชิง แม่นมเองก็เดินลงมาจากรถม้าอีกคันหนึ่ง อุ้มเด็กน้อยที่กำลังหลับสนิท เดินเข้าไปเช่นกัน จูเอ๋อจนปัญญาจึงจำต้องลงมาจากรถม้า นางตามเข้าโรงเตี๊ยมไป คิดอยากจะเดินเข้าไปดูบุตรชายของตน แต่แม่นมกลับเบี่ยงหลบไปอีกด้าน ไม่ยอมให้นางดู แม่นาง หูหยินกำชับนักกำชับหนา ว่าให้ข้าดูแลคุณชายน้อยให้ดีๆ ไม่ต้องให้ท่านลำบากหรอกเจ้าค่ะ ท่านก็รีบพักผ่อนเสีย จูเอ๋อเอ่ยว่า หมิ่นเกอเอ๋อเป็นลูกของข้า เจ้าทำเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร แม่นมอุ้มเด็กน้อยเข้าไปพักผ่อนในห้อง เหมือนกับบ่าวรับใช้ก่อนหน้านี้ ไม่ได้สนใจใยดีนางอีก จูเอ๋อรับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างได้รางๆ หัวใจทั้งดวงของนางเย็นเยียบไปในชั่วพริบตา นางนั่งกระแทกลงไป ราวกับกำลังระบายโทสะ นิ่งเหม่ออยู่หน้าโต๊ะพักใหญ่ อาหารใกล้จะเย็นชืดหมดแล้ว นางถึงเพิ่งจะหยิบตะเกียบขึ้นมา แต่จู่ๆก็มีเสียงเตือนของบุรุษแปลกหน้า ดังขึ้นมาจากโต๊ะด้านหลัง อาหารนั่นถูกวางยา อยากกิน จูเอ๋อตัวแข็งทื่อไปโดยพลัน ทำท่าจะหันไปตามคำสั่งจากจิตใต้สำนึก คนผู้นั้นพูดขึ้นอีกครั้ง อย่าหันมา มีคนจับตาดูอยู่ เมื่อได้ยินคำว่าวางยา แล้วก็มีคนจับตาดูอยู่ จูเอ๋อก็แตกตื่นลนลานในทันใด หัวสมองของนางก็สับสนยุ่งเหยิง ไม่รู้ว่าควรจะเชื่อถ้อยคำที่คนข้างหลังพูดหรือไม่ ประจวบเหมาะกับยามนี้ นางเหลือบเห็นแมวจรจัดตัวหนึ่งกำลังเดินหาอาหารอยู่ใต้โต๊ะ นางจึงฉวยจังหวะแซงทำเป็นคีบตะเกียบไม่มั่น ทำอาหารตกลงไป แมวจรจัดตัวนั้นส่งเสียงร้องอยู่สองสามที ก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ๆอย่างเกียจคร้าน มันเลียอาหารอยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง ต่อจากนั้นก็เคี้ยวอาหารที่อยู่บนพื้นลงไป ค่อยๆละเลียดกิน แต่ว่าผ่านไปพักใหญ่ แมวจรจัดก็ยังไม่มีอาการผิดปกติอันใด เจ้าหลอกข้า เสียงของจูเอ๋อสั่นน้อยๆ แต่ก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ คนผู้นั้นเอ่ยอธิบายว่า ยาสลายเส้นเอ็น แค่ทำให้คนหมดเรี่ยวแรง ไม่มีทางหนี ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตแต่อย่างใด จูเอ๋อตั้งสติ พลางจ้องมองแมวจรจัดตัวนั้นอยู่ครู่หนึ่ง มันซุกตัวอยู่ที่เดิม ส่ายหางเบาๆ ไม่ได้ขยับเขยื้อนตัวมากนัก แต่นิสัยของแมวก็เป็นเช่นนี้อยู่แล้ว นี่พิสูจน์อันใดไม่ได้สักนิด เดี๋ยวก่อน จู่ๆนางก็หวาดระแวงขึ้นมา เจ้าว่าอย่างไรนะ เหตุใดข้าต้องหนีด้วย พอกลับไปถึงลี่โจว แม่นางก็จะต้องแต่งเป็นภรรยาใหม่ของพ่อบ้านเรือนพักตากอากาศ แม่นางไม่อยากหนีอย่างนั้นหรือ หรือแม่นางคิดจริงๆว่าตนเองจะรอถึงวันที่ได้กลับเมืองหลวงอย่างสมศักดิ์ศรีได้ ครั้นจูเอ๋อได้ยินก็ราวกับถูกฟ้าผ่าลงกลางศีรษะ จริงอยู่ที่ท่าทีของคนรอบกาย หลังเดินทางออกจากเมืองหลวง ทำให้นางมีลางสังหรณ์ไม่ดี แต่ว่าแต่งไปเป็นภรรยาใหม่ของพ่อบ้าน ไม่ ไม่ จะเป็นไปได้อย่างไรกัน อีกอย่างข้าก็ยังมีหมิ่นเกอเอ๋อ หมิ่นเกอเอ๋อเป็นบุตรชายคนโตของญาติผู้พี่ ท่านป้ากับญาติผู้พี่ไม่มีทางทำเช่นนี้กับข้าแน่นอน คนที่อยู่ข้างหลังกล่าวต่อไปว่า หูหยินหลิ่งกัวก้งมีเรือนพักตากอากาศ ซึ่งเป็นสินเจ้าสาวอยู่หลังหนึ่งที่ชานเมือง ทางฟากตะวันตกของลี่โจว พ่อบ้านเรือนพักตากอากาศ อายุเกินสี่สิบปีแล้ว หลายปีก่อน ภรรยาแต่งของเขาป่วยตายไป จนบัดนี้ก็ยังมิได้แต่งภรรยาใหม่อีก มีเพียงอนุภรรยาสี่บุตรชายห้า ช่วงนี้ในจวนของพ่อบ้านกำลังตระเตรียมงานแต่งงาน พอแม่นางไปถึงจะได้กราบไหว้ฟ้าดินทันที ส่วนคุณชายน้อยนั้นสายเลือดย่อมแน่นแฟ้นมิอาจตัดขาดภายหลังหากมีโอกาสพวกเขาจะต้องรับกลับเข้าตระกูลแน่นอนมีแต่แม่นางเท่านั้นที่จะไม่มีความเกี่ยวข้องอันใดกันอีกแม่นางเดินทางไปคราวนี้แม่ลูกจะต้องพลัดพรากจากกันชั่วชีวิตนี้คงจะไม่ได้พบเจอกันอีกวาจานี้ฟังดูเสียสติไร้สาระเป็นที่สุดแต่ลางสังหรณ์บอกจูเอ๋อว่านี่เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเสียงถ้วยชาร่วงหล่นจากโต๊ะดังขึ้นจากด้านหลังได้เหมาะเจาะคนผู้นั้นเอ่ยด้วยเสียงต่ำลึกว่า แม่นางถ้าหากอยากกลับเมืองหลวงไปช่วงชิงอนาคตให้ตนเองข้าสามารถช่วยเจ้าได้ เมื่อล่วงเข้ายามราตรีอากาศก็หนาวเย็นขึ้นเล็กน้อยนอกเมืองหลวงมืดสนิทไปทั้งแถบทว่าในเมืองหลวงกลับสว่างไสวด้วยแสงโคมไฟเป็นช่วงเวลาที่กำลังคลึกครื้นสว่างเจิดจ้าถนนช้างอี้ซึ่งถูกจวนติ้งเป่ยอ๋องครอบครองไปตลอดทั้งเส้นคงจะเป็นบริเวณที่เงียบสงบอย่างหาได้ยากยิ่งในเมืองหลวง เจียงสุยกับซูจิ่งหรานกำลังนั่งเดินหมากกันใต้แสงเทียนอยู่ในห้องหนังสือทันใดนั้นเปลวเทียนก็พลันไหววูบเงามืดสายหนึ่งวูบตามลมเข้ามาในห้องก้มหน้าเอ่ยรายงานภารกิจว่า ท่านอ๋องแม่นางสกุลเหลียงกับลูกกลับถึงเมืองหลวงแล้วได้หาที่พักให้เรียบร้อยแล้วขอรับ เจียงสุยขานตอบว่าอืมหนึ่งเสียงจากนั้นก็ยกมือขึ้นเล็กน้อยเงามืดสายนั้นเข้าใจในความหมายจึงถอยกลับออกไปอย่างเงียบเชียบซูจิงหรานยกหมากขาวล้อมหมากสีดำสามตัวเอาไว้ต่อมาก็ยกแขนเสื้อพลางหยิบหมากพร้อมกับเอ่ยพูดเองเออเองคนเดียวว่า ข้าเอาแต่ครุ่นคิดมาตลอดว่าเหตุใดคืนนั้นท่านต้องลงมือด้วยหากปล่อยให้เหลียงซื่อจือช่วยคุณหนูสกุลหมิงไว้การแต่งงานนี้ก็จะตอกตะปูแน่นหนาเปลี่ยนแปลงอันใดไม่ได้ไม่ถือว่าเป็นเรื่องเลวร้ายเสียหน่อยแต่ตอนนี้ในที่สุดข้าก็คิดออกแล้ว ตั้งแต่แคว้นต้าเซียนก่อตั้งราชวงศ์มาหลายร้อยปีตระกูลต่างๆก็เกี่ยวดองนับญาติกันแนบแน่นอำนาจก็ยิ่งเพิ่มทวีฝ่าบาทจึงประสงค์อยากจะลดทอนอำนาจของพวกเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วช่วงก่อนหน้านี้ฝ่าบาทเชือดเฉิงเอินโหที่ประมาทเลินเล่อทั้งยังไม่รู้จักสำรวมเนื้อสำรวมตัวถึงกับกล้าลักลอบเปิดเหมืองเกลือให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนดูท่าอีกไม่นานจวนหลิงกัวกงกับจวนจิ้งอันโหก็คงยากจะรอดพ้นเคราะห์ภัยได้เช่นกันถ้าหากสองตระกูลนี้เกี่ยวดองการแต่งงานกันขจัดไปพร้อมๆกันก็จะประหยัดแรงไปได้เล็กน้อยฝ่าบาทเองก็มีความคิดนี้เช่นเดียวกันแต่ว่า ดูเหมือนท่านจะไม่อยากให้สกุลหมิงกับสกุลเหลียงเกี่ยวดองกัน เพราะเหตุใดหรือ เจ้าบอกว่าคิดออกแล้วไม่ใช่หรือ เจียงสี่วางหมากลงหนึ่งตัว ช้อนดวงตาขึ้นมองมาช้าๆ ข้าแค่คิดออกว่าวันนั้นที่ท่านลงมือช่วยคน เป็นเพราะไม่อยากให้สกุลหมิงกับสกุลเหลียงเกี่ยวดองกันก็เท่านั้นเอง แค่นี้ยังต้องคิดอีก เจียงสี่หลุบตาลง แค่นเสียงใส่เบาๆ เกิดความเคลือบแคลงสงสัยว่าคุณชายรองสกุลซูอย่างเขาคิดได้เพียงแค่นี้ ไม่รู้ว่าจะทำให้พวกแม่นางที่รอดูเขาขี่อาชาเดินขบวนแห่เมื่อคราวสอบขุนนางช่วงฤดูใบไม้ผลิผิดหวังหรือไม่ ซูจิงหรานกระแอมกระไอ รู้สึกกระอักกระอ่วนอยู่นิดๆ ถึงอย่างไร ซูจิงหรานก็ยังมิได้เข้าราชสำนัก มีหลายเรื่องที่ยังมองไม่กระจ่าง เจียงสุยเองก็ไม่ได้สร้างความลำบากใจให้ซูจิงหรานอีก เขาหลุบตามองดูกระดานหมาก จากนั้นเปล่งวาจาว่า คำโบราณกล่าวว่ารีบร้อนเกินไปกลับไม่สำเร็จ ยิ่งไปกว่านั้นการลดทอนอำนาจของตระกูลใหญ่ต่างๆ ก็ไม่ใช่ความต้องการของข้าติ้งเป่ยอ๋องอยู่แล้ว ภายในห้องเงียบสนิทยิ่ง มีเพียงเสียงพาแผ่วยามเปลวเทียนขยับไหวเท่านั้น ซูจิงหรานตรึกตรองถ้อยคำของเจียงซี พอจะเข้าใจความหมายอยู่บ้างเล็กน้อย ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ